ครับเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างการ Export โปรเจกต์จากตัว Snack นะครับ เราก็กด Export มานะครับ ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ zip เอามาไว้ในในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็ แตกไฟล์ให้เป็นให้มันเป็นโปรเจกต์นะครับ แตกไฟล์ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นโปรเจกต์อะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ นี่ผมตั้งชื่อเป็น my project หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดโฟลเดอร์ตัวนี้ด้วยตัว Visual Code Studio แล้ว แล้วเราก็เข้าไปที่ตัว Terminal นะครับ ตัว Terminal เนี่ยจะใช้เป็นแบบ Command นะเป็นแบบ ซี เอ็ม ดี นะครับ ทีนี้อาจจะต้องมีการแก้ไขตัวแพ็กเกจนิดนึง เพราะว่าเวอร์ชันของ Firebase เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันเก่า เราจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน แปดจุดสาม เพราะผมลองใช้เวอร์ชัน เจ็ดจุดเก้า แล้วมัน compile ไม่ได้นะ มันรันไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน แปดจุดสาม ตัวล่าสุดนะครับ ตรงนี้ตรงคำสั่งข้างล่างนี้เราจะพิมพ์คำสั่งเพื่อติดตั้งนะครับ ถ้าเราพิมพ์คำสั่ง expo install ตัวนี้มันจะมันอาจจะยังรันไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับ มันก็จะ error นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ นี่ตัวคำสั่ง expo install มันจะรันไม่ได้นะ มันจะ error นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งตัว yarn แทนนะครับ เป็น yarn install นะครับ ก็อันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็จะดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆมานะครับ ก็อย่าลืมเราต้องเปลี่ยน Firebase เป็น แปดจุดสาม ก่อนนะครับ ถึงจะใช้คำสั่งนี้ได้ เพราะว่าผมลองเป็น เจ็ดจุดเก้า แล้วมันจะมันจะ error นะครับ มันจะ compile ไม่ผ่านนะครับ หรือนักศึกษาจะลอง เจ็ดจุดเก้า ก็ได้นะครับ เผื่ออาจจะผ่านนะ แต่ว่าผมลองที่เครื่องผมแล้วมันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยใช้เป็น แปดจุดสาม แทนตัว Firebase นะครับ ตัวตัวปัญหาคือตัว Firebase ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะติดตั้งไปนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะรันตัว Android Studio ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเปิดตัว Android Emulator ขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อจะเอาทดลองนะครับ ตัว Android Emulator ตัว Android Studio เนี่ยจะเอาไว้ติดตั้งเพื่อที่จะรันตัว Emulator เฉยๆนะครับ อันนี้อาจจะ ทันทั้งหมดนี่อาจจะใช้แรมเยอะนิดนึงนะครับ เครื่องนักศึกษาอาจจะต้องมีแรมอย่างน้อยสักแปดกิกนะครับ ถ้าใครมีแรมสี่กิกนี่อาจจะ มีปัญหาตอนที่รันโปรแกรม อันนี้ผมจะผมจะใช้ตัว เอ ดี บี Manager นะครับ แล้วก็ เปิดตัวเวอร์ชัน device ที่เคยลงไปแล้วนะครับ ตอนที่สร้างตัว device ขึ้นมาเนี่ย ให้เลือกตัว device ที่มันเป็นที่มี Google ด้วยนะครับ ที่มี Google Play ด้วย ถึงจะสามารถที่จะใช้พวก Account ของ Google ได้นะครับ นะก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะเรียกคำสั่ง expo install ได้แล้วนะครับ ซึ่งมันมันก็จะตรวจสอบแล้วก็ ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองรันโปรแกรมดูนะครับ รันโปรแกรมก็จะใช้ expo start ปกตินะครับ expo start ดังนั้นตัวนี้ถ้านักศึกษามีโปรเจกต์ที่ทำอยู่ใน Snack อยู่แล้วเนี่ย ก็ลองดาวน์โหลดมาแบบนี้นะครับ เราก็ลองมารันอยู่บนเครื่องของตัวเอง โดยใช้ expo client นี่แหละนะครับ รัน อันนี้โอเคนะครับ ก็คือผมก็ใช้ expo start ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ เราก็ลองกดรันดูนะครับ รันไปที่ตัว Android Emulator นะครับ ตอนนี้มันก็จะ compile ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ เร่งความเร็วตรงนี้นิดนึงนะครับ คลิปตัวนี้ให้มันเร็วขึ้น มันจะได้เสร็จเร็วนะครับ ครับจากตรงนี้เดี๋ยว ตอนนี้ผมให้มันเร็วขึ้นนะครับก็จากเดิมมันใช้เวลา อาจจะใช้เวลานานนะครับ ก็ ตอนนี้มันก็จะ compile ไปนะครับ compile build JavaScript ไป อาจจะรอสักหน่อยประมาณ สอง นาที สาม นาทีนะครับ แต่อันนี้ผมเร่งความเร็วก็จะเร็วนิดนึง ทีนี้พอเสร็จแล้ว มันก็น่าจะขึ้นหน้าจอตามปกติ ตัวอย่างนี้ที่ผมผมทำไว้ในใน Snack ก็คือจะใช้ สำหรับการล็อกอินเข้าไฟล์เข้า Google นะครับ เป็นตัวอย่างการล็อกอินเข้า Google นักศึกษาอาจจะลองดาวน์โหลดมาทดลองดูก็ได้นะครับ พอเข้ามาครั้งแรกปุ๊บก็จะมีหน้าจอให้ล็อกอินอย่างนี้ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บมันก็จะไปเปิด ตัว Google นะครับ ล็อกอินขึ้นมา ซึ่ง User ก็จะล็อกอินไปตาม Account ของเขานะครับ มานี้ผมจะใช้ Account ผมเองนะครับ ก็พอล็อกอินเสร็จปุ๊บก็ก็จะกลับมาหน้าจอของเราปกตินะครับ มันก็จะทำการตามกระบวนการของมันไปนะครับ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บมันจะกลับมาที่หน้าจอแอปของเรา แล้วหน้าจอของเราก็จะสามารถที่จะโหลดเอาตัวข้อมูลนะของผู้ใช้มาโชว์ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับ แบบว่านักศึกษาก็ให้ลองทำในแต่ละกลุ่มของตัวเองนะครับ ลองทำโปรเจกต์แล้วก็ Connect กับ Firebase เอาข้อมูลมาแสดงผลอะไรประมาณนี้ออกแบบหน้าจอนะครับ